รายการวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ จะจ่ายเงินเดือนพนักงานจำนวนเงิน สี่หมื่น บาท หักภาษีที่จ่ายไป ห้าร้อย บาท หักประกันสังคมไป สองร้อย บาท เรานำส่งภาษีและเงินประกันสังคมไปเดือนหน้า เราเราไปที่บัญชีแยกประเภทค่ะ กดปุ่ม workflow ลงรายวัน เราจะยังอยู่ที่สมุดรายวันจ่ายนะคะ กดปุ่มโอเค กดปุ่มเพิ่มค่ะ ลงบัญชีวันนี้วันที่สาม สามสิบค่ะ เพราะว่าวันที่ สามสิบเอ็ด บริษัทปิด เอารายละเอียดเราจะเป็นจ่ายเงินเดือนพนักงาน จ่ายเงินเดือน เงินเดือนพนักงาน โดยถอนจากบัญชีออมทรัพย์ รหัสบัญชี ชื่อบัญชีเราใช้จุดนะ อ่าอ่าโทษค่ะ เราจะเป็นเงินเดือน เงินเดือนและโบนัสพนักงานจำนวนเงิน สี่หมื่น บาท อันที่สอง ภาษี หัก ภาษีหักหน้าที่จ่ายจำนวนเงินเครดิตคือ ห้าร้อย บาท อันที่สาม เงินประกันสังคม จำนวน สองร้อย บาทค่ะ จากนั้นจะเป็นเงินฝาก ฝากออมทรัพย์ จากนั้นเรากดสมดุล จะเป็น สามหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท หลังจากนั้นเราก็กด เอฟ เจ็ด ลิงก์เราจะกดเพิ่มรายการ โดยเราจะไปที่รายการธนาคารโอนเงินและอื่นๆ กดประเภทเอกสารค่ะ ถ้าไม่รู้มีอะไรบ้างกดจุด ถอนด้วยการโอนค่ะ เอกสารลงวันที่ สามสิบ ศูนย์ หนึ่ง ห้าแปด ชื่อ อ่า ไม่มีชื่อหมายเหตุ จ่ายเงินเดือน พนักงาน ฝ่ายบัญชี ผ่าน ผ่านบัญชีอะไรแล้วกดจุด ผ่านบัญชีออมทรัพย์ หลังจากนั้นเราก็กด เอฟ สี่ เพื่อบันทึก จำนวนเงิน สี่หมื่น บาท อ่า ลืมขอโทษค่ะ แก้ไขนะคะ เป็น สามหมื่นเก้าพัน บาท สามหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท กด เอฟ สี่ เพื่อบันทึกค่ะ หลังจากนั้นเราก็กด Save All ให้เลือกให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ กด Escape เพื่อออก เราจะเสร็จแล้วนะคะสำหรับรายการนี้